ฮาเลลูยา วันนี้ดีกว่าเมื่อวาน พรุ่งนี้ดีกว่าวันนี้ ชีวิตที่ก้าวไปข้างหน้า ขึ้นไปข้างบน เช้าวันใหม่กับเวลาความชื่นชมยินดีกับพระวจนะแห่งความจริง เพื่อการเติบโตในฝ่ายวิญญาณ พัฒนาและปรับมุมมองของเราสำหรับความยิ่งใหญ่ การเกิดผล รุ่งโรจน์ และเจริญรุ่งเรือง
พระวจนะแห่งความจริงในวันนี้ พบกันประจำ ในวันพฤหัสบดี วันที่ 14 เดือนที่ 3 ในหัวข้อเรื่อง ชื่นชมยินดีทุกๆวัน และพระวจนะที่จะใคร่ครวญและสามัคคีธรรมในพระธรรม ยอห์นบทที่ 16 ข้อที่ 24 จนบัดนี้พวกท่านก็ยังไม่ได้ขอสิ่งใดในนามของเรา จงขอเถิดแล้วจะได้ เพื่อความชื่นชมยินดีของท่านจะมีเต็มเปี่ยม พี่น้องคะ ข้อพระคัมภีร์ตอนเริ่มต้นของเราเปิดเผยสำแดงถึงพระทัยของพระบิดา และความปรารถนาของพระองค์ที่มีต่อเรา นั่นคือพระองค์ทรงต้องการให้ความชื่นชมยินดีของคุณเต็มเปี่ยมอยู่เสมอ นั่นเป็นเพราะว่าการมีความชื่นชมยินดีเป็นสิ่งสำคัญมากในอาณาจักรของพระเจ้า พระคัมภีร์กล่าวว่า ใจที่ร่าเริงเบิกบานนำมาซึ่งการรักษาทางร่างกายและจิตใจ สุภาษิตบทที่ 17 ข้อที่ 22 ฉบับ TPT พี่น้องคะ ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับสถานการณ์ใดก็ไม่สำคัญ จงเปล่งความชื่นชมยินดี นั่นคือชื่นชมยินดีตลอดไป ส่วนที่งดงามคือความชื่นชมยินดีของเรามาจากพระวิญญาณบริสุทธิ์ ดังนั้นจึงเป็นอิสระจากสถานการณ์ต่างๆ เพราะว่าแผ่นดินของพระเจ้านั้นไม่ใช่การกินและการดื่ม แต่เป็นความชอบธรรม สันติสุข และความชื่นชมยินดีในพระวิญญาณบริสุทธิ์ โรมบทที่ 14 ข้อที่ 17 เราเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดี แม้เผชิญหน้ากับความทุกข์ยากและการข่มเหงพี่น้องของข้าพเจ้า เมื่อพวกท่านพบกับการทดลองใจต่างๆ ก็จงถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดียิ่ง ยากอบบทที่ 1 ข้อที่ 2 นั่นหมายความว่า ไม่มีที่ว่างสำหรับความคับข้องใจในชีวิตของคุณ เมื่อผู้อื่นมาติดต่อกับคุณ พวกเขาประสบกับความชื่นชมยินดี อันสุดพรรณนาและเปี่ยมด้วยพระสิริ พระคัมภีร์บอกเราถึงชนชาติอิสราเอลที่ความชื่นชมยินดีของพวกเขาได้ยินไปไกล เมื่อพวกเขาถวายเครื่องบูชาที่ยิ่งใหญ่ และชื่นชมยินดีหลังจากสร้างกำแพงกรุงเยรูซาเล็มขึ้นมาใหม่ และเขาทั้งหลายได้ถวายเครื่องสัตวบูชาใหญ่โตในวันนั้น และเปรมปรีเพราะพระเจ้าทรงกระทำให้พวกเขาเปรมปรีด้วยความชื่นบานใหญ่ยิ่ง พวกผู้หญิงและเด็กๆก็เปรมปรีด้วย แล้วความชื่นบานของเยรูซาเล็มก็ได้ยินไปไกล นั่นทำให้คุณรู้ว่า ความชื่นชมยินดีมีการแสดงออก การหัวเราะ การร้องเพลงสรรเสริญ ในการขอบพระคุณ เป็นการสำแดงออกของความชื่นชมยินดี พี่น้องคะ ดังนั้นแม้จะมีเรื่องร้ายๆเกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้ จงเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีในทุกๆวัน อย่าให้พื้นที่แก่ความหม่นหมองในชีวิตของคุณ จงสร้างและปลดปล่อยความชื่นชมยินดี และความตื่นเต้นจากภายในตัวคุณ ฮาเลลูยา อาเมน ให้เรากล่าวถ้อยคำแห่งความเชื่อร่วมกันนะคะ ฉันชื่นชมยินดีอยู่เสมอ ด้วยการสำแดงความชื่นชมยินดีที่เกินคำบรรยาย และเปี่ยมไปด้วยพระสิริ เพราะว่าความชื่นชมยินดีขององค์พระผู้เป็นเจ้า คือกำลังของฉัน ความชื่นชมยินดีของฉันไม่ขึ้นอยู่กับสถานการณ์ แต่มาจากตัวตนภายในของฉัน และอยู่เหนือสถานการณ์ ความชื่นชมยินดีของฉันนั้นถาวร และทำให้ฉันเข้มแข็งและมีชีวิต ขอถวายพระสิริแด่พระเจ้า ฮาเลลูยา อาเมน พี่น้องคะ พระคำของพระเจ้าบอกกับเราในวันนี้นะคะว่า ไม่ว่าคุณจะเผชิญกับสถานการณ์ใดๆก็ไม่สำคัญ จงเปลี่ยนความชื่นชมยินดี นั่นคือชื่นชมยินดีตลอดไป ถึงแม้จะมีเรื่องร้ายเกิดขึ้นในโลกทุกวันนี้ จงเต็มไปด้วยความชื่นชมยินดีในทุกๆวัน อย่าให้พื้นที่แก่ความหม่นหมองในชีวิตของคุณ จงสร้างและปลดปล่อยความชื่นชมยินดี และความตื่นเต้นจากภายในตัวคุณอยู่เสมอนะคะ พระเจ้าเสริมกำลังค่ะ
หากคุณผู้ฟังที่กำลังใช้พระวจนะแห่งความจริง ยังไม่เคยอธิษฐานต้อนรับพระเยซู และมีความปรารถนา ในวันนี้เราขอเชิญให้คุณรับองค์พระเยซูคริสต์เป็นพระเจ้าในชีวิตของคุณ โดยอธิษฐานตามข้อความนี้นะคะ ข้าพเจ้าเชื่อว่า พระองค์ทรงเป็นพระเจ้า ทรงตายบนกางเขน เพื่อชำระบาปของข้าพเจ้าทั้งหมด และทรงฟื้นคืนพระชน และเป็นอยู่วันนี้ ข้าพเจ้ารับด้วยปากของข้าพเจ้าว่า พระเยซูทรงเป็นองค์พระผู้เป็นเจ้า และเชื่อในจิตใจของข้าพเจ้าว่า พระเจ้าได้ทรงชุบพระองค์ ขึ้นมาจากความตาย ข้าพเจ้าจะรอด ขอพระเยซู เข้ามาเป็นพระเจ้า ในชีวิตของข้าพเจ้า และข้าพเจ้า จะติดตามพระองค์ตลอดไป ในพระนามพระเยซู อาเมน ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ตอนนี้คุณเป็นลูกของพระเจ้าแล้ว หากวันนี้คุณได้รับความรอดแล้ว เราขอหนุนใจให้คุณ inbox เข้ามาในเพจพระวจนะแห่งความจริง พร้อมชื่อ ID Line หรือ Facebook เพื่อเราจะได้จัดส่งไฟล์ PAF พระวจนะแห่งความจริงให้คุณ เพื่อคุณจะสามารถรับอาหารฝ่ายจิตวิญญาณได้อย่างเต็มที่ เพื่อการเจริญเติบโตในฐานะคนที่ถูกสร้างใหม่ในพระคริสต์